บทที่ 40 พราหมณ์ดาบส ส่วนพราหมณ์ประเภทที่สองส่วนใหญ่จะมาจากพราหมณ์ประเภทแรกที่เริ่มค้นพบว่า สิ่งที่ตัวเองยึดถือเป็นแนวทางปฏิบัติอยู่นั้นไม่สามารถนำพาให้เข้าสู่สภาวะสูงสุดได้เพราะยังต้องมีเรื่องทางโลกที่สับสนวุ่นวาย เรื่องทรัพย์สินเงินทองลาภยศสรรเสริญความอิจฉาริษยาในหมู่พราหมณ์แต่ละสำนัก การอวดความยิ่งใหญ่ของสิ่งปลูกสร้างที่เรียกกันว่าเทวาลัยว่าของใครใหญ่กว่าใครแพงกว่าใครได้รับการอุปถัมภ์จากกษัตริย์มากกว่ากัน นี่ถ้าเธอได้เห็นรูปแบบของเทวาลัยที่อยู่ในแคว้นต่างๆทางตอนกลางของภาคนี้เธอจะยิ่งรู้ว่ามันมีความยิ่งใหญ่อลังกว่ากับเมืองที่เธออยู่นี้เป็นร้อยเป็นพันเท่า วัสดุที่ถูกนำมาก่อสร้างก็คัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดแพงที่สุดคงทนถาวรมากที่สุดนั่นคือหินมันถูกเลือกมาใช้ก่อสร้างเป็นปราสาทที่สูงใหญ่ แล้วหุ้มด้วยแผ่นทองคำที่สลักลวดลายอย่างวิจิตรบรรจง หากเธอได้เห็นมันต้องกับแสงอาทิตย์ยามเย็นหรือยามที่มีงานพิธีบวงสรวงต่างๆที่เขาประดับด้วยตะเกียงน้ำมันเธอจะเห็นความเรืองรังระยิบระยับ ดุจสวงสวรรค์ในดินแดนของเทพเจ้า โอ้โหผมอยากเห็นจังเลยครับผมแทรกเธอจะได้เห็นมันแน่นอนเขาตอบ แล้วพราหมณ์กลุ่มที่สองมีลักษณะเป็นอย่างไรครับผมถาม พราหมณ์กลุ่มที่สองนี้มีแนวคิดและวิธีปฏิบัติที่เชื่อกันมานานแล้วว่า ถ้าต้องการแสวงหาการหลุดพ้น หรือพบสัจธรรม จะต้องออกจากชีวิตทางโลก ไปสู่ความวิเวกสันโดษโดยมีวิถีปฏิบัติที่หลากหลายสำนักต่างๆจึงเกิดขึ้นมากมายซึ่งส่วนใหญ่จะไปใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่ห่างไกลจากบ้านเมืองอยู่ตามป่าตามเขาห่างไกลจากผู้คนและสังคมหรือถ้าไม่ไกลก็ต้องมีสภาพแวดล้อมที่สงบเงียบ ปราศจากสิ่งรบกวนเพื่อให้เหมาะแก่การเจริญจิตภาวนาเขาอธิบายผมว่าปัจจุบันก็ยังมีกลุ่มคนที่ใช้แนวคิดนี้อยู่นะครับ ผมเสนอ มันเคยหายไปแล้วแต่ปัจจุบันถูกนำกลับมาใช้อีกทำไมล่ะครับผมถาม เดี๋ยวฉันจะค่อยๆเล่าให้ฟังนะ ตอนนี้ให้ฉันอธิบายภาพรวมของเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนี้เพื่อที่เธอจะได้เข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรก่อนเขาพูดได้ครับ เราพราหมณ์ที่ออกไปตั้งสำนักลักษณะนี้ทุกคนล้วนมีเป้าหมายเดียวกันนั่นคือการหลุดพ้นซึ่งแนวทางนี้ไม่ใช่เพิ่งเคยมีแต่มีมานานแล้วเป็นหมื่นเป็นแสนปีมีผู้คนที่ออกบวชละทิ้งครอบครัวละทิ้งทรัพย์สมบัติซึ่งเธอก็เคยเป็นหนึ่งในนั้น เธอเคยเป็นฤาษีชีไพรเคยเป็นแม้กระทั่งชีเปลือยที่ไม่นุ่งผ้าผมยาวจรดพื้นไว้หนวดเครายาวจนถึงอวัยวะเพศเดี๋ยวนะครับท่านผมเคยเป็นแบบนั้นจริงเหรอครับผมถามแทรกใช่คนที่เคยตั้งปณิธานเรื่องการหลุดพ้น มักจะแสวงหาหนทางเหล่านี้เป็นเรื่องธรรมดา ที่ไหนมีวิถีปฏิบัติและความเชื่อที่น่าสนใจ เขาก็จะเลือกไปเรียนรู้และทดลองวิธีนั้นๆ นี่จึงเป็นที่มาของความหลากหลายทางความคิดของพวกเธอ เวลานั้นจึงเกิดสำนักที่มีวิธีการที่แตกต่างอย่างมากมาย บ้างก็ใช้การบูชาไฟ บ้างก็บูชายัญ บ้างก็ใช้วิธีขัดเกลากิเลสด้วยการอดอาหาร อดนอน ทรมานร่างกาย นั่งในท่าที่ลำบาก หรือสร้างความเจ็บปวดให้เกิดขึ้น ปลีกตัวเองไปอยู่ในถ้ำ ในป่าในเขา ฝึกเจริญจิตภาวนา ด้วยความเพียรอย่างยิ่งยวด เวลานั้นสังคมของเธอ จึงเรียกพราหมณ์ประเภทที่สองนี้ว่า ดาบส นี่จึงเป็นวิธีที่พราหมณ์อาวุโสท่านนี้เลือก และตัดสินใจออกบวชในช่วงบั้นปลายของชีวิต ทั้งๆที่ในสายตาของคนทั่วไป พราหมณ์ผู้นี้ถือว่าเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในชีวิต มียศถาบรรดาศักดิ์ มีอำนาจวาสนาเป็นที่เคารพนับหน้าถือตา ได้ชื่อว่ามีความรู้ เป็นถึงครูบาอาจารย์ในราชสำนัก มีชื่อเสียงเงินทองมากมาย หากต้องการอะไร ผู้คนก็พร้อมจะสรรหามาถวายให้ หากเป็นคนทั่วไปก็คงคิดว่า ชีวิตแบบท่านนี้ถือว่าประสบความสำเร็จสูงสุดแล้ว ยังจะแสวงหาอะไรอีก เขาอธิบาย หากพระอาจารย์ประสงค์ออกบวช ข้าก็จะขอออกบวชด้วยเช่นกันขอรับ เสียงของผมในร่างของพราหมณ์อาชิตะพนมมือพูดกับพราหมณ์อาวุโส พวกเราก็ขอออกบวชด้วยขอรับ พราหมณ์อีก15คนที่เหลือพูดออกมาพร้อมๆกัน ถ้าเป็นความประสงค์ของพวกเจ้า ข้าก็ไม่ขัด พรุ่งนี้เราไปทูลกับพระองค์ด้วยกัน ภาวรีพราหมณ์พูด ค่ำวันนี้จึงเป็นวันที่คณะพราหมณ์ทั้งหมดเข้านอนกันดึกที่สุด เพราะหลังจากเสร็จสิ้นการสนทนากับท่านภาวรีแล้ว คณะพราหมณ์ที่เป็นกลุ่มย่อยต่างๆก็แยกย้ายกัน ไปประชุมเพื่อแจ้งข่าวนี้ให้ทุกคนได้รับทราบกันอย่างทั่วถึง นอกจากนี้ยังมีการปรึกษาหารือกันอย่างเข้มข้น เกี่ยวกับสถานการณ์นี้ เพราะนี่คือเรื่องใหญ่สำหรับพวกเขา เนื่องจากหัวเรือใหญ่จะไม่อยู่แล้ว ใครจะรับหน้าที่นี้ต่อไป และใครจะเลื่อนมารับตำแหน่งนี้ โดยเฉพาะกลุ่มที่จะได้รับผลกระทบทางความรู้สึกมากที่สุดคือเหล่าภรรยาและลูกของพราหมณ์ที่ตัดสินใจออกบวชตามภาวรี ข่าวนี้เปรียบเสมือนเป็นสายฟ้าที่ผ่าลงมากลางหัวใจ ซึ่งผลลัพธ์ย่อมออกมาในด้านไม่ดี เกิดเป็นความเศร้าโศกเสียใจ ตัดพ้อด่าทอ เครียดแค้นจนถึงขั้นสาปแช่งภาวรีที่เป็นสาเหตุทำให้ครอบครัวของพวกเขา ต้องพลัดพรากจากกัน เช้าวันรุ่งขึ้นเรื่องนี้ก็กลายเป็นประเด็นการพูดกันของเหล่าข้าทาสบริวารที่เป็นผู้รับใช้ในสำนักของภาวรีพราหมณ์ พ่อครัวแม่ครัวคนทำความสะอาด คนทำสวน ต่างจับกลุ่มคุยกันอย่างตึงเครียดเพราะมันจะมีผลกระทบทางอ้อมต่อพวกเขาด้วย เขาเริ่มคาดการณ์ว่า ใครจะได้รับเลือกให้ขึ้นมาดำรงตำแหน่งแทนพราหมณ์อาวุโส แล้วคนใหม่นี้จะเป็นอย่างไร ถ้าเป็นคนที่เขาไม่ชอบ จะเป็นอย่างไร เพราะดูเหมือนพราหมณ์ที่เป็นระดับหัวหน้า จะพากันออกบวชไปพร้อมกันหมด วันนี้พราหมณ์ทุกคนมารวมตัวกันที่หอฉันอย่างพร้อมเพรียงกันตั้งแต่เช้าตรู่ หอฉันนี้มีลักษณะเป็นศาลาไม้ขนาดใหญ่ที่ยกพื้นขึ้นมาประมาณ1 เมตร ตัวศาลาเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแต่ละด้านกว้างราว30 เมตร ภายในเปิดโล่งชั้นแรกมีระเบียงเตี้ยๆสูงจากพื้นประมาณ1 ฟุต ปูด้วยอิฐ ขอบด้านข้างโดยรอบยกเป็นที่นั่งเตี้ยๆทำจากไม้สามารถเดินได้รอบ ก่อนที่จะขึ้นไปบนศาลาด้านบนมีเสาจำนวนมากเรียงรายเป็นร้อยๆต้น แต่ละต้นมีขนาดใหญ่ประมาณ1 คนโอบลานด้านบนทำจากไม้กระดานแผ่นใหญ่ขัดจนขึ้นเงา ลักษณะของหลังคาเป็นทรงสอบ เข้าหาจุดศูนย์กลางเท่าๆกันมีทั้งหมด3ชั้นลดหลั่นกันจนถึงชั้นสุดท้าย ซึ่งมีจั่วปลายแหลมประดับด้วยทองคำที่มุมทั้ง4ด้าน ตกแต่งด้วยไม้แกะสลักปิดทองภายในศาลาถูกแบ่งออกเป็น4ส่วนโดยมีทางเดินเข้าไปตรงกลางทั้ง4ทิศตรงด้านในสุดยกพื้นขึ้นมาอีกช่วงหนึ่งประมาณ1 ฟุต แยกเป็นสัดส่วนอย่างชัดเจนด้านบนที่ยกพื้นขึ้นมามีโต๊ะเล็กๆคล้ายกับขันโตกทางร้านนาวางอยู่จำนวน5ตัว แต่ละตัวมีภาชนะใส่อาหารเป็นถ้วยมีฝาปิดอย่างมิดชิด ผมและคณะจำนวน16คนจึงแบ่งกันเป็น4กลุ่มกลุ่มละ4คนเดินไปนั่งประจำที่เหล่านั้น โดยยังเหลืออีก1โต๊ะที่เป็นของท่านภาวรีตั้งอยู่ตรงกลาง เมื่อมองไปโดยรอบทั้ง4มุมของศาลาก็มีพราหมณ์จำนวนมากนั่งประจำที่ และแบ่งเป็นกลุ่มๆกลุ่มละ4คนเช่นกัน แต่พวกเขาจะยังไม่มีอาหารมาวางให้เหมือนของผม จะต้องให้พราหมณ์1ใน4เดินลงไปที่ห้องครัวเพื่อไปยกโต๊ะเล็กๆที่มีภาชนะบรรจุอาหารขึ้นมาเอง พวกเรานั่งประจำที่สักครู่ก็มีเสียงระฆังดังขึ้น เมื่อสิ้นเสียงระฆังพราหมณ์ที่ทำหน้าที่ไปยกอาหาร ต่างกุรีกุจอมานั่งประจำที่จากนั้นไม่นานท่านภาวรีก็ปรากฏตัวมาจากทิศตะวันออก ขณะที่ท่านเดินมาทุกคนต่างอยู่ในความเงียบสงบ เมื่อท่านนั่งประจำที่เรียบร้อยท่านก็พนมมือกล่าวบทสวดอะไรบางอย่างออกมาทันทีที่ท่านกล่าวประโยคแรกจบพราหมณ์ทุกคนที่อยู่ในศาลา ก็เริ่มสวดมนต์นั้นต่อไปพร้อมกันประมาณ2 นาที เมื่อสวดจบแล้วท่านพราหมณ์ภาวลีก็บอกให้ทุกคนกินอาหารได้ บรรยากาศของการกินอาหารนี้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและสำรวมอย่างยิ่ง ทุกคนกินอย่างระมัดระวัง ไม่มีเสียงดังเล็ดรอดออกมาแม้แต่น้อย อาหารที่กินประกอบด้วยแกงประเภทต่างๆ มีผักสดที่ใช้กินกับน้ำพริก มีเนื้อย่างที่ปรุงด้วยเครื่องเทศหลายชนิด ต้องปั้นข้าวเป็นก้อนๆด้วยมือ ผมรู้สึกว่าวัฒนธรรมการกินนั้นเหมือนกับทางภาคเหนือและภาคอีสานของประเทศไทย ที่ส่วนใหญ่จะกินข้าวเหนียวกัน ท่านโพเชครับ นี่มันเป็นวัฒนธรรมการกินแบบที่ภาคเหนือและภาคอีสานของประเทศผมเลยนะครับ ผมแสดงความเห็น ที่จริงเวลานั้นทั้งภูมิภาคของเธอ ก็มีวัฒนธรรมการกินลักษณะนี้เหมือนกันหมด พวกเธอกินข้าวที่ต้องปั้นเป็นก้อนๆแบบนี้ นับแสนๆปีมาแล้ว แต่ช่วงหลังประมาณ 400-500 ปีที่แล้ว พวกเธอได้ติดต่อค้าขายกับภูมิภาคอื่นมากขึ้น มีความสะดวกในการขนส่งสินค้าได้ง่ายขึ้น จึงมีการนำเข้าข้าวจากต่างประเทศชนิดหนึ่ง มาทดลองกิน ช่วงแรกๆ ข้าวชนิดนี้ถูกนำไปบริโภคในวงจำกัด เฉพาะหมู่เจ้านายเท่านั้น เนื่องจากมีราคาแพง แต่ภายหลังมีการนิยมบริโภคมากขึ้น จึงได้นำเมล็ดไปเพาะปลูกกันเองสำหรับคนในวัง จึงเกิดเป็นนาที่ปลูกข้าวเฉพาะสำหรับเจ้านาย และเรียกพันธุ์ข้าวที่ปลูกนี้ว่า ข้าวของเจ้า หรือข้าวเจ้า หลังจากกินอาหารกันเสร็จแล้ว ก็มีคนมายกสำรับของกลุ่มผม และของท่านอาจารย์ไปเก็บ ส่วนของพราหมณ์คนอื่นๆที่เหลือก็มีอาสาสมัคร1 ใน 4ยกลงไปเก็บที่โรงครัว บรรยากาศวันนี้ดูตึงเครียด และทุกคนมีสีหน้ากังวลใจ เราอยู่ในความเงียบกันสักพักใหญ่ ก่อนที่พราหมณ์อาวุโสจะพูดอะไรบางอย่างออกมา วันนี้พวกเธอทั้ง16คน จงไปพบพระเจ้าประเสนทิโกศลพร้อมกับข้า ท่านภาวรีพูดขึ้นท่ามกลางความเงียบ ได้ขอรับท่านอาจารย์ ผมตอบรับในฐานะหัวหน้าพราหมณ์ จากนั้นท่านภาวรีก็ลุกขึ้น แล้วเดินลงศาลาไปทางทิศที่เป็นประตูทางออกของสำนัก ผมและพราหมณ์อีก15คน ก็ลุกขึ้นและเดินตามไปทันที ระหว่างที่เดินทางไปก็มีความเข้าใจบางอย่างเกิดขึ้นมา ซึ่งผมรู้ได้ทันทีว่า ความเข้าใจนั้นมาจากความรู้ของพราหมณ์อชิตะ นั่นคือตัวผมเข้าใจวิถีปฏิบัติของเขา เพราะเขาคือตัวผมในอดีต และผมก็คือตัวเขาในอนาคต สิ่งที่รู้ขึ้นมาคือ ทุกวันต้องมีพราหมณ์จำนวน8ใน16คนจากกลุ่มของผม ไปประจำอยู่ในวัง เพื่อไปเป็นที่ปรึกษา หากมีธุรกรรมเล็กๆน้อยๆที่วังต้องการ ก็สามารถให้คำปรึกษาได้ทันที พวกเราจะสลับสับเปลี่ยนกันอย่างนี้ทุกวัน หากวันนี้ผมเข้าไปพร้อมกับอีก7คน พรุ่งนี้จะมี2คนที่ไปในวันนี้แล้วไม่ต้องไป เราจะสลับหมุนเวียนกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ดังนั้นใน1สัปดาห์ผมจะได้หยุด3วัน แต่หากพระราชามีเรื่องสำคัญ พระองค์จะฝากสารมาเชิญให้ภาวรีพราหมณ์เข้าเฝ้า ส่วนพราหมณ์ที่เหลือทั้งหมดในสำนักที่มี1,000 คน ก็มีภารกิจตามที่ชาวเมืองจะประสงค์ เช่นการประกอบพิธีกรรมต่างๆ พิธีฉลองบ้านใหม่ พิธีทำขวัญลูก ตั้งชื่อผูกดวงชะตา เป็นครูสอนวิชาต่างๆ ทำขวัญสัตว์เลี้ยงที่ใช้เป็นพาหนะพวกช้างม้าวัวควาย เพื่อให้อาชีพของเขาเจริญรุ่งเรือง หน้าที่ของพราหมณ์อีกหน้าที่หนึ่งคือ การประกอบพิธีศพ เมื่อมีคนตาย ศพจะถูกเก็บไว้ที่บ้านของตนเองเพื่อประกอบพิธี โดยในแต่ละวัน พราหมณ์จะได้รับเชิญไปสวดส่งดวงวิญญาณผู้ตาย พิธีกรรมนี้จะมีทุกวัน นับตั้งแต่วันที่เขาตายจนถึงวันสุดท้าย พราหมณ์จะทำหน้าที่อัญเชิญดวงวิญญาณของคนตายไปสู่สุคติ ด้วยการสวดมนต์ ซึ่งเป็นบทสวดส่งดวงวิญญาณโดยเฉพาะ และจะนำศพไปประกอบพิธีเผา ณ สถานที่ที่จัดไว้ เรียกว่าเมรุสถาน ที่นั่นจะมีศาลาขนาดใหญ่เพื่อรองรับแขก และมีแท่นยกพื้นสูงขึ้นมา เพื่อวางศพ ด้านล่างของแท่นนี้จะมีช่องใส่ฟืน ถ้าเป็นที่เมืองนี้ หรือเมืองที่อยู่ทางเหนือ สิ่งแวดล้อมด้วยภูเขาและป่าไม้ สิ่งปลูกสร้างส่วนใหญ่จะใช้ไม้เป็นหลัก ถ้าเป็นเมืองที่อยู่ทางใต้ที่เป็นที่ราบส่วนใหญ่ สิ่งปลูกสร้างเกี่ยวกับพิธีกรรมเหล่านี้จะสร้างด้วยหิน